สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องหนองคายดินด่วนครับ ดูครับดูพี่น้องเบิงเบิงเบิงไม่ได้ยังกัน ไม่ได้ยังกันครับนี่ ย้ายด่วนครับ แมคโครรองรัด ดูซาน DX 200A ครับ รถท่านรองนายก ตำบลหาดคำครับ ย้ายมาทำฐานจุดบั้งไฟครับพี่น้อง ฐานจุดบั้งไฟตำบลหาดคำ นี่ครับ ดึงรถ เจาะเสาเข็มของหนองคายจักรกลครับ นี่ครับ อีกหนึ่งทีมงานครับ หนองคายจักรกล ทีมงานคุณภาพ number one ในจังหวัดหนองคายครับนี่ บริการงานขุดเจาะบริการงานขุด ครบวงจรครับ หนองคายจักรกล ร่วมด้วยช่วยกันครับ เป็นงานทำฐานจุดบั้งไฟของตำบลหาดคำ ส่วนเราก็หนองคายดินด่วนครับ ย้ายด่วน ย้ายรถแมคโครรองรับลงมาหน้างานครับ เพื่อทำฐานจุดบั้งไฟ รถเคนรถยกรถเจาะคันเดียวกันเลยครับนี่ มายก ฐานจุดบั้งไฟขึ้น แต่ว่าหน้างานเข้าไม่ได้ก็เลยต้องได้ใช้รถแมคโครเข้ามาลากเข้าไปครับ แล้วก็มาประคอง เสาไฟช่วยกัน สิละครับพี่น้องก็จะได้เงินเพิ่นครับแต่ละบาท อู้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับหน้างาน แถวนี้เขาเรียกว่า วังอ่าง อ่างเก็บน้ำ บ้านดงยุงครับ ดงยุง คือสิบริยูเก็บภาพหรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะรีบกลับไปธุระก่อน ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ฝากทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานหนองคายจักรกล บริการขุดเจาะ ตอกเสาเข็ม รถขุด แมคโครใหญ่แมคโครเล็กครับ บริการครบวงจรครับ ทีมงาน หนองคายจักรกลครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ